สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็น EP ที่ 2 นะครับของเกม Sinister Edge เกมที่มี jump scare ทำให้เราสะดุ้งตลอดทั้งเกมครับ เรื่องราวเกี่ยวกับที่เราจะต้องไปค้นหาว่าใน คฤหาสน์ลึกลับหลังนี้นะครับ มีอะไรเกิดขึ้นที่นี่บ้างนะครับ เกมนี้น่ากลัวนะครับ ลุงหนูเลยต้องเล่นตอน ยังไม่มืดนะครับ พระอาทิตย์ยังไม่ตกดิน ก่อนที่จะเริ่มเกมฝาก Subscribe ช่อง YouTube ลุงหนูด้วยนะครับ เรามาเริ่มเกมกันต่อเลยครับ EP ที่ 2 ครับ ต้องเอาห่างๆจอไว้หน่อยนะครับ เพราะว่า จะมี jump scare ตลอดเวลา โอ้ย ตกใจทุกที ฮ่า แล้วมีของอะไรไหม ไม่มี ทุกย่างก้าวนะครับ ต้องระมัดระวัง ทุกครั้งที่หันอาจจะเจอสิ่งที่จะทำให้เราหัวใจวายได้นะครับ เรายังไม่เจอของตรงนี้ มีอะไรไหม ไม่มี เราไปต่อ โอ้ย อะไรเนี่ย ใครทุบอะไร ปุ้งปังปุ้งปัง ทางไหนอะ มาจากทางไหน อุ้ย ทางไหนอะ เหมือนจะอยู่ทางขวา โอ้ย หยุดทุบสักทีสิใครนะ เสียงดังขึ้นเรื่อยๆจากทางซ้าย นั่นไง อะไรเนี่ย ดีแล้วนะครับเนี่ยที่เล่นตอนกลางวัน ยังเข้าไม่ได้ มีอะไรไหม อยู่ตรงไหนวะเอ่ย เสียงอะไรร้อนหลอนวูวาวูวาเนี่ย ประตูนี้ดูยัง แล้วหลอกให้เรามาทำไมเนี่ย ปึ้งปังปึ้งปังเนี่ย เปิดได้ยังอันนี้ โอ้ย โอ้ย อะไรวะเนี่ย ยังไม่มีกุญแจ โอ้ย อะไรอะ เมื่อกี้คงเป็นกลิชของเกมมั้ง อย่ามาอยู่ตรงหลังผ้าม่านนะ คงไม่มีแล้วล่ะ มีอะไรไหม ไม่มีอะไร อย่างเงียบผิดปกติอย่างนี้ จะเจออะไรไหมอะ โอ้ ข้างล่างยังไม่น่ามีอะไรล่ะ บ้านก็หลังไม่ใหญ่นะครับ เล็กนิดเดียว โอ้ เอ๊ะ เคยมายังห้องนี้ ไม่เคย มาใหม่เปล่า จำไม่ได้ เดี๋ยวถ้ายังไงกลับไปดู EP 1 นะครับ เจอรูปอีกอะ อุ้ย โหดอะ รูปโหดอะ โอ้ย ชอบทำให้ตกใจอ่ะ มีอะไรไหม โอ้ย เหนื่อย ตู้เสื้อผ้าเปิดได้ไหม เพิ่งออกมาเมื่อกี้คงไม่มีอะไรแล้วเนาะ นาฬิกาที่ไหน ห้องไหนมีนาฬิกา ไม่กลัวแล้ว เข้ามาเลย ไม่กลัว นาฬิกาห้องนี้เข้ามาดิ แวกมาเลย โอ้เจอ อ้าว อยู่ดีๆกุญแจ อ้าว รูปตกลงมา ได้กุญแจละ ไปไขห้องไหนต่อ หันมาก็คงเจอ เจอไหม โต ไม่แน่จริง โต๊ะมีอะไรไหม รูปนี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่ ปีศาจเขากวางเปล่า ครับ โอ้ ว่าจะไม่กลัวแล้วแล้วก็จะมาฮือนะ ห้าคืออะไรห้า ห้าคืออะไร ขายนาฬิกาเปล่า ห้องไหนที่เรายังเข้าไม่ได้ เข้าห้องนี้อีกรอบ ห้องนี้ไม่มีอะไร ใช่ไหม ฮะ ดักเราอยู่ตรงประตูอีกสิ ฝั่งนู้นขึ้นได้ไหมไปดูอีกที อ๋อฝั่งนี้ห้องเด็ก ห้องไหนที่เราจะเอากุญแจไปไขเปิด ห้องไหนนี้ไหม ไม่ใช่อย่านะอย่านะ โอเค เป็นกลิชจริงๆนะครับ ห้องนี้ห้องน้ำไม่ต้องใช้กุญแจ อย่าโผล่มานะ โอเค ทางนี้มีห้องป่ะ ฮะ เสียงอะไรแก อะไรเนี่ย ไวน์แดงหรืออะไรครับ นั่นไง อยู่ห่างๆจอไว้ก่อน มา อีกแล้ว พอเราเข้าไปดูตรงนี้แล้วเดี๋ยวก็จะมี jump scare พุ่งมา ต้องสำรวจดีๆห้องใหม่ อาจจะมี item นะครับ มีตุ๊กตาอะไรเนี่ย 5 4 6 และ 5 ข้างบนห้องข้างบนนั้นหมายถึงอะไร รูปหนวดปลาหมึก ญี่ปุ่นเปล่า โอ้ ไวน์แดงหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห ยังมีต่อเนื่องเข้าไปอีกเหรอครับ ถอยมาก่อน ดูห้องนี้ให้หมดก่อน มีอะไรไหม ไม่มีอะไร อย่านะ ไปนะครับ พร้อมลุยนะ ลุย ดูเพลง เพลงเร้าใจมากเลย ต้องไปหากุญแจอีกแล้ว อันนี้ต้องไปหาไขควง ครับก็ EP ที่ 2 ของเกม Sinister Edge จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนไหมครับ แล้วก็ติดตามกันตอนต่อไป EP หน้านะครับ น่าจะเป็น EP ที่ 3 ครับ ก็ขอบคุณมากๆครับที่ติดตามกันมาจนจบคลิปนี้ครับ แล้วก็ ติดตามทุกๆคลิปของลุงหนูครับ ฝากแนะนำฝาก Subscribe YouTube ของลุงหนูด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้วันนี้ขอบคุณมากครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ